ของเล่นยุค 90 รู้จักไหม
เฮ้ยผมเคยเห็นแต่ผมไม่รู้ชื่อว่ามันชื่อว่าอะไรอะ
แล้วเล่นไง
โยนโบ๊ะใครโยนแล้วแตกก็ชนะไอ้แล้ว
ถ้าเอาไปแช่น้ำอ่ะมันก็จะแตกเปาะแปะเปาะแปะบางคนก็เรียกเม็ดเปาะแปะแต่จริงๆมันคือเม็ดต้อยติ่ง
อ่า อันนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ
มันเป็นของกินแต่ว่าเขาเล่นกันอันนี้คนเล่นเขารู้กันอันนั้นมันเป็นขนมมันจะเป็นเม็ดโคลาก็เอาหินมาบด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 แล้วก็เอาหลอดมาเสียบแล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วมันก็จะพ่นออกมาเป็นควัน
ต่อไป
แต่ละลูก
หนัก อันนี้หนัก
ผมมองเป็นเทียนอ่ะ
ก็ติดเทียนในฝานั้นก็คือเทียนแล้วพอมันร้อนจนถึงจุดเดือดเอาน้ำมาโผล่มันปึ้มไฟมันจะขึ้นมาวืบอย่างเงี้ยเราเรียกมังกรพ่นไฟคือถ้าเล่นให้มีผู้ใหญ่อยู่หน่อย
ก็เทียนเนี่ย ต่อไป
ไอ้นี่ไงเฟอร์บี้ป่ะ
เออ
อันนี้วันนี้ทันอยู่ทันอยู่เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้ชื่อแต่มันมีแมลงสาบข้างในป่ะ
อ่า อ่า
อันนี้ดูจากหนังไงหนังเก่าๆเลย
เก่าหนังเก่า
ไอ้นี่เพโด
<laughs> ไอเนี่ยมันเป็นยางแต่เวลาเล่นอ่ะเอามาปิ้นแล้วมันก็วางบนพื้นจะดีดปึ้งขึ้นมาแล้วเอาไปแข่งกับเพื่อนแบบใครสูงกว่ากัน
อันนี้น่าจะลอยน้ำได้
เชี่ยใช่ใช่มันเป็นเรือเฮ้ยอันนี้สนุกมากมันมีเทียนข้างล่างมันจะมีรางให้วางคือมันเป็น mechanic ที่ทำให้เรือแล่นไปข้างหน้าได้
บูมแมลง
อ๋อแล้ว
โยนเล่นโยนเล่นแบบนี้ไง
นกตัวนี้ก็บินท่านี้เหรออันนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ฮิตมากมึงเอาปากมันมาจิกตรงนิ้วแล้วมันก็จะทรงตัวอยู่บนนิ้วมึง
อ๋อคือแค่นี้เลย
กูก็ไม่รู้ว่าสนุกอะไรกัน อันนี้กูชอบมากอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับชกมวยอะแหละสะบัดตัวให้มัน
สนุกไหม
<laughs> นั่นไง
กูใช้ตุ๊กตาอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะมันเป็นตัวติดกระจกเว้ยแล้วพอมึงไปแปะมันจะกลิ้งพลิกลงมาเรื่อยๆตัวมันจะบิดได้แบบอิสระนิดนึงเนี่ยพวกกูสนุกกันอะไรแบบนี้ คือมันจะมีฟิล์มเป็นวงกลมวงกลมแล้วมึงเอาเสียบลงไปโยกแล้วมันก็จะหมุนฟิล์มเป็นหนังเป็นอะไรก็คือเอามาใส่แล้วฟิล์มมันจะเป็นวงกลมฮิตขนาดที่ว่ามันมีคนซื้อมาเยอะๆเอามาให้เช่าดูตามงานวัดอะ